Novavax สุดยอดวัคซีนที่ทั้งโลก ที่ถือว่าดีกว่าไฟเซอร์และโมเดอร์นาเพราะมีประสิทธิภาพกันไวรัสทุกสายพันธุ์ได้สูง และป้องกันการป่วยหนักได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นชื่อว่าดีกว่าวัคซีน mRNA อย่างไฟเซอร์และโมเดอร์นาเสียอีก วัคซีน mRNA นั้นไม่ธรรมดา แต่ Novavax นั้นเหนือกว่าอีก นี่คือคำพาดหัวของหลายๆสื่อต่างชาติ ที่กำลังร่วมกันพยายามเสาะหาวัคซีนที่มีประสิทธิภาพดีที่สุดในโลก เพราะตอนนี้ไวรัสกำลังกลายพันธุ์อย่างรวดเร็ว จนวัคซีนชนิดเดียวนั้นอาจไม่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้เพียงพออีกต่อไป โดยประสิทธิภาพของ Novavax ที่สูงอย่างโดดเด่น ผลวิจัยล่าสุดที่ออกมาพบว่าสามารถป้องกันอาการป่วยเบาได้สูงถึง เก้าสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และป้องกันการป่วยหนักได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งประสิทธิภาพในการป้องกันไวรัสกลายพันธุ์ที่สูงไม่ว่าจะเป็นอัลฟาเป็นสายพันธุ์จากสหราชอาณาจักร เบต้าจากแอฟริกาใต้ แกมมาก็เป็นสายพันธุ์จากอินเดีย และเดลต้าเป็นสายพันธุ์จากอินเดีย ทาง Novavax นั้นก็ยังพบว่ามีประสิทธิภาพป้องกันไวรัสทุกสายพันธุ์ที่จัดเป็นสายพันธุ์ที่ต้องถือสายพันธุ์อันตราย ทำให้สื่อต่างชาตินั้นต่างยกให้ Novavax นั้นอาจจะเป็นวัคซีนที่ดีที่สุดในเวลานี้ และกำลังเป็นที่ต้องการของทุกประเทศบนโลกนี้ เราลองมาทำความรู้จักกับวัคซีน Novavax กันบ้าง ข้อหนึ่ง Novavax หรือ เอ็น วี เอ็กซ์ ซี โอ วี สองสามเจ็ดสาม เป็นวัคซีนต้านเป็นวัคซีนต้านโควิดตัวที่สี่จากสหรัฐอเมริกาที่พัฒนาโดยบริษัท Novavax บริษัท Novavax นั้นก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เพื่อผลิตวัคซีนสำหรับรักษาโรคติดเชื้อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่ อีโบลา ไวรัส อาร์ เอส วี และอีกมากมาย วัคซีน Novavax ต้องฉีดสองเข็มห่างกัน ยี่สิบเอ็ด วัน และเก็บรักษาไว้ที่อุณหภูมิ สองถึงแปด องศาเซลเซียส ซึ่งปัจจุบันกำลังอยู่ในขั้นทดลองระยะที่สาม ต่างจากไฟเซอร์และโมเดอร์นาที่เป็นวัคซีนชนิดสารพันธุกรรมหรือ mRNA และแอสตราเซเนกา จอห์นสันแอนด์จอห์นสันที่เป็นวัคซีนชนิดใช้ไวรัสเป็นพาหะ หรือซิโนแวคและซิโนฟาร์มที่เป็นวัคซีนชนิดเชื้อตายหรือ Inactivate วัคซีน Novavax นั้นเป็นวัคซีนที่ผลิตโดยใช้โปรตีนส่วนหนึ่งของเชื้อ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่แตกต่างจากวัคซีนต้านไวรัสโควิดตัวอื่นๆที่กล่าวมาข้างต้น และต่างจากทุกตัวที่มีแผนนำเข้ามาในประเทศไทย อย่างที่กล่าวไปแล้ว Novavax นั้นขึ้นชื่อในเรื่องของประสิทธิภาพในการป้องกันไวรัสสายพันธุ์กลายพันธุ์ต่างๆ นอกจากนั้นยังมีประสิทธิภาพในการป้องกันสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงสูงหรือผู้ที่อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปอย่างดีเยี่ยมที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย จากการทดลองวัคซีนที่ผ่านมายังไม่พบผลข้างเคียงที่น่ากังวลนัก แต่มีผลข้างเคียงที่พบได้ทั่วไปและมักไม่รุนแรงอาทิ การปวดศีรษะปวดกล้ามเนื้อและก็เหนื่อยล้า แล้วเมื่อไหร่ที่ Novavax จะออกมาสู่ตลาดล่ะ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าวัคซีน Novavax จะเริ่มถูกกระจายในไตรมาสที่สามของปีนี้ โดยจะเริ่มกระจายให้กับประเทศในโครงการโคแวคก่อน หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านโดส ตั้งเป้าผลิตวัคซีนให้ได้ หนึ่งร้อย ล้านโดสต่อเดือน เช่น ประเทศในสหภาพยุโรป อังกฤษ อินเดีย และเกาหลีใต้ ซึ่งยังไม่มีประเทศไทยร่วมอยู่ในเวลานี้ ตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญสหรัฐสหรัฐมองว่า ถึงแม้จะมีจำนวนประชาชนที่ฉีดวัคซีนไปเยอะแล้ว แต่อาจจะนำ Novavax มาใช้เป็นบูสเตอร์ หรือเป็นวัคซีนเข็มที่สาม เพื่อผสมและเพิ่มประสิทธิภาพให้กับวัคซีนที่ฉีดไปแล้วก่อนหน้า ด้านรัฐบาลอังกฤษก็เผยว่าได้สั่งซื้อวัคซีน Novavax จำนวน หกสิบ ล้านโดสแล้ว และจะผลิตวัคซีนเองในอังกฤษอีกด้วย ขณะที่สถาบันเซรั่มแห่งอินเดียก็จะผลิตวัคซีน Novavax ภายใต้ชื่อโคโบแวคเช่นกันในอินเดีย เมื่อได้รับอนุญาตจากรัฐบาลอินเดียแล้ว ขอบคุณที่มาของข้อมูลจากทันโลกกับ Trader X ทันโลกกับ TraderKP